การทำนาโช เริ่มด้วยชีสซอส ละลายเนยในกระทะให้ร้อน แล้วตักแป้งสาลีอเนกประสงค์ลงไปผัดในเนยให้สุกและเหลืองเป็นสีบลอนด์ เทนมลงไปทีเดียวทั้งหมดคนให้แป้งผสมและกระจายไปทั่วกับนม เร่งไฟคนจนกระทั่งซอสข้น ปรุงรสด้วยเกลือพริกไทยขาว ใส่พาเมซานชีส ใส่เชดดาร์ชีสลงไป และตามด้วยมอสซาเรลล่าชีสที่ทำให้มันยืด คนให้เข้ากันจนกระทั่งชีสเหนียว อาจจะต้องเติมนมเข้าไปอีกนิดหนึ่งเพื่อไม่ให้เหนียวจนเกินไป ใส่ Tabasco ลงไป การประกอบนาโช เอาข้าวเกรียบนาโชมาวางในจานที่มีก้นลึกราดด้วยชีสซอสไปบนนาโชหรือข้าวเกรียบ ตักยำอะโวคาโดหรือกวาคาโมลีเข้าไป ตักซัลซ่าลงไปวางบนกวาคาโมลีโรยด้วยมะกอกดำสไลด์ โรยด้วยพริกดองฮาลาเพโน และผักชีโรยหน้าและชีสกินกับมือนะครับ